ดีบ่ดีแนวไหนเลี้ยงควายเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำนี่
มันก็ดีแล้ว มันก็ได้ฝุ่นได้หยังมันเนาะ มันขี้ใส่ข้าวเราหม้องใดมันก็งาม เลี้ยงควายนี่
มีแต่ได้กับได้บ่ยาย
มีแต่ได้กับได้หญ้าก็บ่ได้ซื้อ
อืม
คือเลี้ยงหมูเลี้ยงหัวอาหาร <laughs> เลี้ยง้งัวเลี้ยงควายเราได้ฝุ่นได้หยังมันได้ขี้มันมันก็เป็นฝุ่นใส่ข้าวเรามันก็งาม
โอ พ้อกันอีกแล้วครับใช้ชีวิตสไตล์คนอีสานมื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่นพาพี่พาน้องหาออกเลาะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งพี่น้องแถวคนอีสานบ้านเฮานี่ล่ะครับเลี้ยงควายเกี่ยวข้าวครับมัดข้าวขนข้าวสีข้าวพี่น้องช่วงนี้หน้าหน้าหนาวครับพาพี่น้องเข้าไปสอบถามเอาบรรยากาศกันครับพี่น้องครับไปไปสอบถามกันเบิ่งครับยายอั่นชื่อจั่งใดก็ยาย
ยายชื่อบุญชูปัดสามาจ้า
บ้านใดบ้านเฮาครับ
บ้านโนนภูดินหมู่หกจ้า
ไอ้ตำบล
ตำบลโซ่
อำเภอโซ่พิสัยเนาะ
อำเภอโซ่พิสัยบึงกาฬจ้า
บึงกาฬพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมาเกี่ยวข้าวจะเอาข้าวเอาข้าวฟ้อนข้าวข้าวลานแล้วก็สิสีมายายมื้อนี้
จ้า จ้า
ครับ
สีข้าวนวดข้าว
กับตาหยังก็ตานะตาตาสมควรบ่ครับอีกผู้หนึงตาหยังอ่าน้อยๆน่ะชื่อไหนลูก
น้องเหมยจ้า
น้องเหมยอ่ามาเบิ่งควายงามเพิ่นพี่น้อง
<laughs>
ไปไปเบิ่งยายยายเอามาจักปีแล้วควายคู่นี่
เอามาได้สองปีแล้วจ้า
สองปีสองปีกว่ายัง
สองปีกว่าๆละละกว่า
สองปีก็กว่า
จ้า
ตัวผู้ครับ
ตัวแม่
ตัวผู้ครับตัวเมียไอ้พอนางน้อยเอามาเด็ดๆให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งได้ตรงนั้นมันสิครึ้มมันสิบ่เห็นเด้ควายนี่ผัวกับเมียเพิ่นจับได้ครับผู้อื่นนี่อยากแคะเนาะ
จ้า อย่าแคะกล้วยบะลึง
อยาก
<laughs>
อันนี้บ่
จับเข้ามันแน่ล่ะจับเข้า
ครับ เพิ่นเลี้ยงแต่น้อยครับส่วนยายนี่เราก็ได้แต่ซื้อ
เลี้ยงแต่น้อยแต่ตัวน้อยๆ
ตอนยายซื้อมานี่ได้เท่าใดได้ได้หกเดือนไปฮึ
ห้วยได้
ได้บ่
<laughs> สิบ่สามสี่เดือนนี่นึงบ่สามสี่เดือนนี่
<laughs> เออตัวควาย ประมาณสามเดือนแม่นบ่บ้านนี้แม่เพิ่นไปไสบ้านนี้แม่เพิ่นบ้านนี้
แม่เพิ่นก็ถือขายทอดตลาด
เข้าตลาดนัดแม่นบ่
จ้าบัดนี้ยายเห็นยายรู้ตนยายก็เลยไปขอซื้อเขาเจ้ามาเลี้ยง
โอ้
ซื้อมาเลี้ยงแต่น้อยก็บายได้อยู่เดี๋ยวนี้ใหญ่มาละยายบ่กล้าเข้า
มันมันบ่คุ้นกับเฮาเนาะ
จ้า
ครับผู้ใดจับผู้ใดบายมามันก็คุ้นแหล้วเนาะ
นั่นละ นั่นละผู้นั่นละผู้เพิ่นนั่น
อืมพอนางน้อยนี่แม่นบ่
ได้จับได้บายจ้า
ตัวเพิ่นก็งามอยู่พี่น้องเอ้ยตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงเท้าขาวเด้เนาะ
จ้า
เขาอัตลักษณ์ทัศนีควายไทยเฮาอยู่เด้นี่ก็เด้
จ้า
เออยับมาอีกจังหน่อยเนี่ยให้พี่แดดๆจังหน่อยเดี๋ยวเอาทีละตัวเอาเพิ่นนี่ก่อนก็ได้เอาตัวน้ำเจ้าก่อนก็ได้ ให้พี่น้องเพิ่นเห็น พี่น้องควายงามครับหนา
ตัวกระจับตัวนี้ไว้ตัวจับตัวนี้ไว้ให้พ่อใหญ่จับนั่นไปห่าง
เอาไปย่ายมันยับมาพี่เฮาย่ายให้เพิ่นมาจังหน่อย
<laughs>
ครับ
เออเข้าคู่กันละบาดนี้
ตัวตัวข้างหน้าเฮานี่เป็นตัวผู้แม่นบ่ยาย
จ้า
ซื้อจังไดก็คือเพิ่นนี่
ซื้อไอ้เสี่ยงจ้า
อ๋อไอ้เสี่ยงพี่น้องนี่
อันนั้นน้องนะอีไหลนางแห่ได้นั่นแต่แห่
เออยับมาแดดๆจังหน่อยเนี่ยมันอยาก อยู่อยู่นี่ ส่วนตัวเมียนั่นแฮ่
แห่จ้าแห่
โอ้หนาดีเนาะ
จ้าเฮีย
สูงประมาณร้อยร้อยสามสิบพี่น้อง
จ้า
ร้อยสามสิบนี่แหละ ครับ
<laughs>
เอาเอาตัวเมียมาก่อนก็ได้เอาเอามาข้างหน้าก่อนก็ได้ให้มันห่างจังหน่อยตัวนี้มีท้องแน่นอนตัวเมียนี่ไอ้แห่นี่เนาะ
จ้าตัวแม่นี่ท้องเลยจ้าเนี่ย
ใกล้แล้วมันบ่ครับนี่
ปีใหม่นี่ละวะ
ปีใหม่ออกปีใหม่แล้วนี่เนาะ
จ้า อะไรอย่าไปดึงมันคักหลายลูกซ้ำนั่นละ
เป็น เพิ่นเป็นแม่สาวเนาะ
จ้ากล้วยแม่สาว
เฮาไปอยู่น้ำเฮาแต่น้อยๆ
อยู่นำตั้งแต่ได้สามสี่เดือนเป็นกล้วยกำพร้า
เป็นกล้วยกำพร้าเนาะ โอ้
จ้า
น้อยๆนั่นแม่นบ่ครับ
จ้า
โอ้
ก็เลี้ยงมากก็ฮักหลายแพงหลาย
ครับ
อืม
แต่ว่าผู้ผู้พ่อคำหน่อยผู้พ่อร่างหน่อยเพิ่นอยู่ประจำ
จ้า
เพิ่นก็เลยคุ้นบาดนี้เนาะ
พูนอยู่ประจำเพิ่นนั่น
ผู้ผู้เมียเพิ่นนั่นบ่
จ้า
โอ้ ครับผู้ใดอยู่นำผู้ใดก็คุ้นผู้นั้นน่ะเนาะ
เนี่ย คุณผู้นั่นแล้ว
ผู้เฮาอั่นซื้อมาก็จริงแต่ว่าเฮาบ่ได้เลี้ยงเพิ่นดู
บ่ได้กำกับน้ำตอนเพิ่นใหญ่นี่แหล้วแต่น้อยก็มาหาดูอยู่
บ่ได้กำกับนำ ครับโอ้งามงามงาม ได้สองปีกว่าเนาะยายเนาะ
สองปีกว่านี่ล่ะ
ครับ ตัวผู้นี่ที่ร้อยสามสิบบาทอยู่นี่หนาดำเนาะ
จักกัน จ้า
ตัวผู้มาใกล้ๆนะยาย โอ้เขาอยากเขาเป็นเขาหนังกะติกเนาะ
อันผู้เพิ่นนั่นเรื่องเพิ่น จ้าเพิ่นจับ จับอันจับเข้ามันขึ้นแม่อุด
โอ
ขี
้
่
บ่
ขึ้นหลังก็มี
ฉีดวัคซีนไอ้พวกไอ้อิหยังก็เขาเอิ้นนั่น ปากเท้าเปื่อยน่ะเนาะ
จ้า
กับข้อกับข้อบวมเนาะ
จ้า เพิ่นก็มาฉีดให้ละล่ะตอนเพิ่นว่ามันเป็นโรคเป็นหยังอันของคนอื่นเขาเจ้ามันก็เป็นน่ะนะ
อืม ก็ย้านมันติดมาเนาะ
ย้านมันติดก็เลย ฉีดแล้วยาแต่ว่าโตเมียนี่ว่ามันท้องเลยบ่ได้ฉีด
ก็เลยบ่กล้าให้เพิ่นฉีดย้านมันรู้ลูกเนาะยายเนาะ
จ้า จ้า ควายงาม
อืม ไอ้
ควายงามบ้านโนนภูดิน
ครับตัว ตัวผู้นี่ก็ดำเนาะยายเนาะดำ
จ้า
ดำ เขาเอิ้นหยังหินบ่บ้านเฮา
ลิอันอีหยังล่ะเลียกเลียกหินเลียกไล่อีหยังเพิ่นนั่นล่ะ
ไล่บ่ เรียกบ่ โอ้ นี่เพิ่นก็อยู่นำกันยามเพิ่นเป็นสัตว์มาเพิ่นก็ทับกันเองอะเนาะ
เออทับกัน
คนละพ่อคนละแม่มาอยู่นำกันเนาะ
คนละพ่อละแม่
เออกำพร้าพ่อกัน
กำพร้าพ่อกำพร้าแม่
<laughs> กำพร้าพ่อมาอยู่นำกันถือคนโชคดีได้มาอยู่นำเฮาเนาะ
จ้า จ้า
ถ้าบ่ซั่นจักเขาจะไปเสต่อแล้วเนาะ
แม่น
พุ่นน่ะขี่ก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
ขี่ได้
เออนั่น
พุ่นน่ะ
ว่าตัวแม่ตัวผู้ขี่ได้คือกัน บ่โอ้อีหลาบ่ขี่นำอีพ่อบ่ลูก
โอ้ยย้านหลาย
<laughs> หลานน้อยพี่น้องตาเอาเอาตายายเอาอีกรอบแน่เขาอีกแน่นี่เอา
จ้า จ้ามาเข้ามาเข้า
เออครับเหลือแน่จังหน่อยเอาโอเคครับ
จ้า
เข้าแล้วเข้าแล้ว เอาไอ้ยายเลี้ยง เลี้ยงควายนี่ล่ะก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาลองเว้าให้พี่น้องเพิ่นฟังแหน่มันเป็นจั่งใดดีบ่ดีแนวใดเลี้ยงควายเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำนี่
มันก็ดีแล้ว มันก็ได้ฝุ่นได้หยังมันเนาะ มันขี้ใส่ข้าวเราหม้องใดมันก็งาม เลี้ยงควายนี่
มีแต่ได้กับได้แม่นบ่ยาย
มีแต่ได้กับได้หญ้าก็บ่ได้ซื้อ
อืม
คือเลี้ยงหมูเลี้ยงหัวอาหาร <laughs>
โอ
เลี้ยง้งัวเลี้ยงควายเราได้ฝุ่นได้หยังมันได้ขี้มันมันก็เป็นฝุ่นใส่ข้าวเรามันก็งาม
มีแต่ได้กับได้
จ้า
ครับแนะนำกับพี่น้องถ้าบ่ได้ว่างก็มาเลี้ยงนำกันเนาะ
เลี้ยงนำกันผู้ใดอยากเลี้ยงก็นะ หาซื้อควายน้อยมาเลี้ยงคือยายนี่เด้อ มันจั่งค้ำจั่งคูน <laughs> จ้า
ครับมันจังแก่นเนาะ เอามื้อนี้ขอบคุณยายหลายๆครับ
จ้า
เวลาเฮาจากนี้เฮาออกจากก้นหูไปหาปลายบ่แม่นบ่
จากกกไปหา
ออกจากกก
พรรณนาเลยบัดนี้
จากกกไปเห็นบ่
จากกกไปปลายบ่นี่ตู้
กกไป
จากกกไปปลายเฮาจะปลายขึ้นมานี่บ่ได้เห็นบ่
ได้มันก็เสี่ยว
โอ้ โอ้ได้มันเที่ยวครับต้องเป็นงานฝีมือเติบด้วยนี่เนาะ
จ้าจ้าจ้าฝีมือ
คันผู้บ่เคยเฮ็ดนี่ว่าจังสิไปแนวใดได้นี่เนาะ
บ่ได้ มันสิเฉียวจ้ามันสิเฉียว
มันสิเสี่ยวมันสิบ่เป็นตอกอ้าวลองเป่าดูเป่าบ่ลูกเป่าวะเป่าบังดูอุ้ยเอาตาเกี่ยวข้าวให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ยตากำช่องกำเอายายเกี่ยวเลยยายอืมเกี่ยวข้างขวาเนาะนี่เนาะยายเนาะมัดแล้วสิเอาไปใช้ต่อบัดนี้ไปสีไปสีบ่
อืมนี่
โอ้จอกนี่จอกไม้บ้านเฮานี่ไม้ไผ่บ้านเจ้านี่บ่
ครับ
โอ้จักเองเลย
จักเอง
มันมีไผ่ซุมหนึ่งไผ่ไผ่จักตอบมันสิเหนียวดีบ่ขาดไปใช้ต่อเจ้าบัดนี้ข้างๆกันนี่เลยติโอ้อันเฮาจ้างก็จะเป็นฟอนบ่ครับนี่เป็นร้อยละบ่หรือว่าเป็นจังได
อืมกันไปรับจ้างเขาเจ้า เอาร้อยละห้าสิบเหรอ
โอ้มัดละสองบาทมัดละสองมัดบาทตัวนี้
อืม
แพงอยู่ตัวนี้เนาะแต่ก่อนบ้านเฮาก็มัดกันจังซี่แหล้วเนาะสมัยบ่ทันมีรถเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ซุมื้อนี้มีรถมีลาแล้วก็มันง่ายดีมันเร็วดีเนาะแม่นบ่ครับ
อืม
ซั่วสิแล้วให้แล้วนะเฮาปีใหม่แล้วพุ่นเด้สมัยก่อนเนาะ
ครับ
ซุมื้อนี้บ่ทันได้ฮอดปีใหม่ซ้ำมีเขียดคือสมัยก่อนเนาะ
มัน อืม
บ่มีเขียดมีกบสังเกตเบิ่งบ่แต่ก่อนนี่มัดเข้าไปแนมตาแนมหาไงกบพร้อมแล้วแล่นจับแล่นจับเขียดพร้อมแล้วตะกี้
มื้อนี้มันติดแล้ว
ซุมื้อคนบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เลี้ยงควายผมว่าถ้าเลี้ยงควายนี่ขี้ไก่เดือนก็มีกบเขียดมานำเด้บาดนี้แม่นบ่สังเกตเบิ่งบ่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ยาฆ่าหญ้าเนาะยาฆ่าหญ้ามีส่วนเด้อยาฆ่าหญ้านี่
ไปน้ำยาคายาละลาย
เนาะถ้าบ่มียาฆ่าหญ้านี่โอ้ยโอเคเลยครับ
ใส่กุญแจเฮียตั้งหลายมือแล้วไม่ได้จี้เลยเป็นอาทิตย์แล้ว